ประตูมันลอยอะครับลูกค้ามาเจอแล้วไม่ happy
บริษัทไม่ผิดหรอกค่ะ อยากไม่ตรวจเอง ช่วยไม่ได้
แบบนี้ก็เอาเปรียบลูกค้าน่ะสิคะ
ทำงานวันแรกก็เข้ากับพวกไม่ได้เลยเหรอ
หยุดนะ ไปไหน นั่งลง
ใครเป็นคนดีลงานกับดร.ดนัย พวกเธอทำงานกันแบบนี้เองเหรอ
ทำไมเหรอคะบอส ดร.ดนัยไม่พอใจที่เราเสนองานเหรอคะ
เปล่า ท่านไม่ได้ว่าอะไร แถมยังโอเคกับผลงานที่เราเสนออีก พวกเธอเก่งกันมากๆเลยนะ
โอ้โหท่านประธานอะ ออยตกใจหมดเลยค่ะ
ท่านประธานคะ ดร.ดนัยท่านจะเซ็นสัญญากับบริษัทเราเลยไหมคะ
ยังหรอก คอนโดหรูใจกลางเมือง ท่านไม่เซ็นง่ายๆหรอก ต้องดูเอกสารก่อน
โห นึกว่าจะได้ค่าคอมสิ้นเดือนนี้อะ
แต่ไม่ต้องกลัวหรอกนะภายในอาทิตย์นี้ท่านเซ็นแน่นอน
อ๋อ ท่านประธานคะ วันนี้ออยจะพาทีมงานเข้าไปตรวจบ้านคุณจิรายุนะคะ
อืม ดูให้ดีๆล่ะ อย่าให้บริษัทขาดทุนนะ
ได้ค่ะท่านประธาน
ยังเลยค่ะคุณพ่อ หนูเพิ่งมาวันนี้วันแรก ค่ะคุณพ่อ
แบบนั้นน่าจะดีกว่าเนาะ
คุณพ่อคะ แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะผู้จัดการ หนูปาหนันที่จะมาทำงานวันนี้วันแรกค่ะ
เด็กใหม่ ทำไมเธอถึงไม่เข้าประชุม แทนที่จะไปทำความรู้จักกับท่านประธานที่เป็นเจ้าของบริษัท
พอดีหนูเพิ่งมาวันแรกค่ะ ก็ยังไม่ค่อยกล้าค่ะ หนูต้องขอโทษด้วยนะคะ
ผู้จัดการคะ เราให้เด็กใหม่ไปด้วยก็ได้นะคะวันนี้ จะได้มีคนใช้
ไปไหนเหรอคะ
ไปไหน เดี๋ยวเธอก็รู้เองแหละ อีกครึ่งชั่วโมงไปเจอกันที่ลานจอดรถ
ค่ะ ผู้จัดการ
ลูกค้ามาเห็นน่าจะต้องดีใจกับผลงานบริษัทเราเนาะ
ใช่ค่ะ
ขอโทษนะครับผู้จัดการมันมีประเด็นเรื่องประตูอยู่อะครับ
ประตู ประเด็นอะไรเหรอคะคุณธนบูล
ประตูมันลอยอะครับลูกค้ามาเจอแล้วไม่ happy จะเปลี่ยนไหมครับ
ไม่อะตอนทำลูกค้าก็เห็นนี่ พอทำเสร็จแล้วไม่มีปัญหาได้ยังไง บริษัทไม่ผิด ปล่อยไว้อย่างนี้แหละ
แบบนี้ลูกค้าจะเอาเรื่องเราได้ไหมครับ
ไม่ได้หรอกค่ะ เพราะเราส่งสเปคและแบบไปให้ลูกค้าแล้ว บริษัทไม่ผิดหรอกค่ะ อยากไม่ตรวจเองช่วยไม่ได้
ดีมาก ถ้าเราไม่ฉลาดพอ เราก็จะไม่ได้เปรียบลูกค้าแบบนี้หรอก ไปดูที่อื่นกัน
ครับ
คุณธนบูลทำไมคุณไม่เอาโคมหลอดธรรมดามาติด โคมแบบนี้มันแพงนี่
แต่ในแบบให้ใช้โครงระยะ LED แบบนี้นะครับ
จริงเหรอ
เดี๋ยวหนูขอดูก่อนนะคะ ผู้จัดการคะ หนูเผลอเขียนสเปคลงไปด้วยค่ะ
อะไรนะ เธอทำงานพลาดแบบนี้ได้ยังไง
หนูขอโทษค่ะ
ฉันบอกแล้วไง ให้เขียนแค่โคมไฟ ไม่ต้องระบุรุ่น
ทำไมถึงไม่ระบุรุ่นล่ะคะ
ดี ถามไว้เป็นความรู้ ถ้าเราระบุรุ่น บริษัทของเราก็จะต้องติดตั้งตามรุ่นนั้น แต่ถ้าเราไม่ระบุรุ่น เราสามารถเอารุ่นไหนมาใส่ให้ลูกค้าก็ได้
ใช่ บริษัทเราจะได้มีกำไรไง
แบบนี้ก็เอาเปรียบลูกค้าน่ะสิคะ
ปานั้นอยู่ๆไปเธอก็ชินเองแหละ
ไหนเอกสารที่จะให้ฉันเซ็นแก้แบบ
อยู่นี่ครับ ที่จะเปลี่ยนก็จะมีสเปคสุขภัณฑ์ห้องน้ำสเปคแอร์ครับ แล้วก็ไฟรอบบ้านนี่ครับ
ออม มาเซ็นแทนฉันสิ
ออมแอม
หนูไม่กล้าค่ะ ถ้าหนูเซ็นเกิดอะไรขึ้นหนูก็ต้องรับผิดชอบนะสิคะ
โอ๊ย ไม่ได้เรื่องเลย เธอเด็กใหม่มาเซ็นสิ
เซ็นแก้แบบง่ายๆกันแบบนี้เลยเหรอคะ อย่างนี้ลูกค้าก็เสียหายนะสิคะ
เธอกล้าดียังไงมาพูดกับฉันแบบนี้ สรุปว่าเธอจะเซ็นหรือไม่เซ็น
หยุดนะ ไปไหน นั่งลง
เป็นเด็กใหม่ทำงานวันแรกก็เข้ากับพวกไม่ได้เลยเหรอ
ทำไมอะคะ หนูเป็นคนตรงไปตรงมา อะไรที่มันไม่ถูกต้องก็ไม่ควรทำ
มันไม่ถูกต้องตรงไหน ที่รักษาผลประโยชน์ของบริษัท
แต่ลูกค้าเสียหาย เราจะไม่นึกถึงหัวอกของลูกค้าเลยเหรอคะ
สงสัยจะพูดดีๆไม่รู้เรื่องแล้วละมั้ง
ทำอะไรกันอะเสียงดังลั่นไปถึงห้องฉันเลย
เอาท่านประธาน พอดีเด็กใหม่ที่เข้ามายังไม่เข้าระบบกับพวกเรานะคะ ออยก็เลยจะสั่งสอน
ค่อยๆสั่งค่อยๆสอนล่ะ เด็กใหม่อาจจะยังหัวแข็ง
ค่ะท่านประธาน
จะทำอะไรอ่ะ พวกเธอไม่มีสิทธิ์ทำกับฉันแบบนี้นะ
ถ้าทนไม่ได้ก็ลาออกไป
คุณปานัน เธอทำอะไรของพวกเธอเนี่ย
เอ๊ะ ท่านประธานรู้จักกับเด็กใหม่คนนี้ด้วยเหรอคะ
รู้สิ ก็เขาเป็นลูกสาวคนเดียวของดร.ดนัย คนที่เราเสนองานคอนโด100 ล้านไง
ฮะ อะไรนะคะ ลูกสาวของดร.ดนัย
ใช่ ฉันคือลูกสาวของดร.ดนัย
แล้วคุณปานันมาสมัครงานที่ออฟฟิศของเราทำไมเหรอคะ
นั่นน่ะสิคะคุณปาหนัน
ก็คุณพ่อของฉันจะเซ็นสัญญากับบริษัทพวกเธอมูลค่าตั้ง100 ล้าน เพื่อให้แน่ใจว่าบริษัทเธอดูแลลูกค้าอย่างดี ฉันเลยต้องปลอมตัวเข้ามาดูด้วยตัวฉันเอง และสิ่งที่ฉันเห็นบริษัทพวกเธอเอาแต่ผลประโยชน์ของตัวเองเป็นที่ตั้ง ไม่สนใจลูกค้าเลย
ยังไงเฟิร์นกราบขอโทษคุณปาหนันแทนลูกน้องเฟิร์นด้วยนะคะ คุณปาหนันอย่าเพิ่งโกรธนะคะ
ฉันไม่โกรธหรอก แต่จะไม่มีการเซ็นสัญญาเป็นอันขาด
คุณปาหนัน คุณปาหนันคะ คุณปาหนัน
เป็นเพราะพวกเธอทำไมไม่ดูให้ดี เงินต้อง100 ล้าน
จำไว้นะคะ การทำงานบริการก็ต้องเน้นลูกค้าเป็นสิ่งสำคัญ ต้องให้ความจริงใจ ตรงไปตรงมา และซื่อสัตย์ ไม่ใช่หาช่องโหว่เพื่อเอาเปรียบลูกค้า เพียงแค่อยากรักษาผลประโยชน์ของตัวเองนะคะ
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ถ้าให้แค่มองดูเธอแล้วยิ้มก็คงจะทำไม่ได้เราจะปล่อยให้เธอเดินผ่าน